ก็เพิ่งผ่านไปมานะครับสำหรับงานบางแสน สี่สิบสอง นะครับผมก็ไปร่วมวิ่งมาในงานนี้ด้วยนะครับ งานนี้เนี่ยเป็น World Athlete Elite นะ Label นะครับก็เป็นงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานโดย World Athlete นะครับก็ถือเป็นงานที่ ระดับ World Class นะได้รับความสนใจจากนักวิ่งทั่วๆโลกเลยนะครับบางแสน สี่สิบสอง เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่เชิดหน้าชูตานะสำหรับสนามนักวิ่งในเมืองไทยนะครับทีนี้มาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ไปวิ่งงานนี้มาแล้วบ้างนะครับเริ่มต้นจากการรีวิว วันที่ไปรับ bib ก่อนละกันผมไปวันวันที่ สามสิบ นะครับการจราจรในบางแสนนี่ค่อนข้างหนาแน่นมากนะครับเพราะเป็นวันที่หลายๆคนออกมาเที่ยวด้วยนะครับผมก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์จากที่พักนะนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับก็ขั้นตอนการรับ bib สะดวกมากนะครับเราแค่โชว์ เอส เอ็ม เอส แล้วก็บัตรประชาชนนะครับแค่นั้นเองเราใช้เวลาประมาณสักห้านาทีก็สามารถรับ bib เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขับรถไปเนี่ยผมว่าจะใช้เวลานานกว่านั้นแน่ๆพอวันรุ่งขึ้นครับในวันที่ สามสิบ ซึ่งเป็นวันแข่งขันนะครับผมปล่อยตัวตอนตีสามสิบห้านะครับเป็น wave ที่สามนะครับอยู่ที่บล็อก สี่ ซี นะครับเพื่อนผมเปสอยู่บล็อก B นะครับก็อาศัยให้เพื่อนมารับเพื่อนนอนเปสนอนอยู่ที่พัทยานะครับห่างไปเกือบห้าสิบกิโลเขาก็แวะมารับผมระหว่างทางแล้วก็มาที่งานนะครับเราก็จอดแปะเลยแล้วเราก็เดินเข้างานนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดขับรถเข้าไปเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นนะครับก็ไปถึงเราก็แยกกันเพราะว่าเขาออกก่อนเราผมออกทีหลังผมก็ไปยืนรออยู่ที่หน้าตรงทางเข้านะครับบริเวณ โซนที่สี่นะโซนที่สี่ไปรออยู่ตรงนั้นโซนสี่นะครับก็รอจนถึงเวลาแล้วก็เข้าไปนะครับ ระหว่างก่อนจะเข้าไปก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเงี้ยก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะครับทีนี้พอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยนะครับก็ปล่อยตัวผมก็เดินสักพักเปสก็โทรมาบอกว่า พลาดเข้าบล็อกเข้าบล็อก B ไม่ทันนะครับก็เลยต้องถูกบังคับให้มาปล่อยตัวที่บล็อก C เหมือนกันก็เลยได้เจอกันนะครับแล้วก็ คุยกันว่าก็วิ่งไปด้วยกันแล้วกันหรือ ตัวใครตัวมันก็แล้วแต่แล้วกันนะผมไม่มีเป้าหมายอะไรมากนะครับงานนี้ก็คือไปเพื่อให้จบอย่างเดียวก็ซ้อมมาในระดับหนึ่งแต่ก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บที่มันรบกวนอยู่ด้วยนะครับก็หวังแค่ว่าเราจะจบนะพอปล่อยตัวครับก็ปล่อยตัวเฮฮาโอ้ยพลุเพลอลังการอะไรเงี้ยนะก็ตามภาษางานระดับนานาชาตินะครับก็ไปเราก็ไป ก็ปล่อยตัวไปก็วิ่งไปก็จ๊อกจ๊อกไปเบาๆก่อนครับสักประมาณ pace แปดอะไรเงี้ย pace แปดนะระหว่างทางก็เจอคนรู้จักคนแรกเลยก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านผานกกกนะคุณเก่งนะครับก็ทักทายกันแกก็แต่งตัวเป็นเทเลทับบี้มานะครับ
นี่เรามาสวัสดีคนนี้หน่อยดีกว่าฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อผู้ใหญ่ฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่แต่งตัวเป็นอะไรครับ
เป็นเทเลทับบี้ครับ
อ๋อมาเป็น
ผู้ โอ้อันนั้นชื่อใช่เหรอ <laughs> ผู้
ชื่ออะไรนะ
จำชื่อไม่ได้
วิ่งวันนี้เก็บบรรยากาศนะ
ผมว่าเขาบอกว่าบางแสนหนาวมากครับ
จริงเหรอ
ก็เลยเตรียมมาไง
นี่ร้อนยัง
โอ้โห ไหลถึงขาแล้วตัวเนี้ย
โอ้ยโคตรสุดยอดเลยอะไปเจอกันตลอดเจอกันระหว่างทางครับผม
ครับผมเจอกันเจอกันระหว่างทางครับ ให้กำลังใจนักวิ่งเยอะ
ไหนขอเห็นหน้าเต็มๆเลยมันแสงเข้า เฮ้ยมุมนี้ดีกว่า
ๆอ่า
นี่ไง ดูชุดซะก่อน
นะ
แต่งตัวน่ารักเลยมาเป็นทีมเลย น่าจะยกทีม ALTRA กันมาแต่งตัวเป็นเทเลทับบี้นะครับ น่ารักดีนะครับ เสร็จแล้วก็วิ่งออกมานะครับ ช่วงแรกๆครับประมาณสัก สอง กิโลเนี่ยก็จะร้อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนจะค่อนข้างเยอะ ถนนแคบ ถนนที่มันจะเป็นตรงจากถนนใหญ่แล้วตัดเข้าหาดบางแสนนะมันจะค่อนข้างแคบ จำนวนนักวิ่งประมาณหมื่นกว่าคนที่แออัดอยู่บนถนนนั้นเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะไอ้บล็อกที่ผมอยู่เนี่ยบล็อก C เนี่ยผมว่ามันต้องมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดพัน คนแน่นอนก็จะแน่นมาก อากาศก็จะค่อนข้างร้อนนะฮะ ทีนี้พอมาออกถนนใหญ่เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆครับ ออกถนนใหญ่ก็อากาศดีมาก ลมเย็นมากนะครับ เจอกับพี่ที่แต่งตัวเป็นผีตาโขนด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกิตติผีตะโกนครับ
นี่ แต่งเป็น โอ้สุดยอดเลยครับพี่
มาวิ่งบางแสนสี่สองครับ
โอ้โห
ตอนนี้กิโลเมตรที่ สามจุดสามสี่
มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับพี่
อ่า ชอบครับ สีสันสวยงามแล้วก็สร้างความสนุกสนานครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ชอบมากชอบมากครับผมโชคดีนะครับสู้ๆครับ
แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆจนถึง cut off ระยะ สิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นเป็น cut off แรก ถ้าเกิดใครมา cut off นี้ไม่ทันภายใน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้ามั้ง คุณก็จะต้องขึ้นรถแดงไปเลยนะครับ ผมก็มาทัน ก็วิ่งเก็บบรรยากาศไปนะครับ ก็อากาศก็ดีมากนะครับ จนมาถึงสักประมาณกิโลเมตรที่ สิบสอง เราก็เริ่มสวนกับ elite ที่เขาวนกลับมาแล้ว เราไปประมาณ สิบสอง กิโลเขาวนกลับมาแล้วนะฮะ เขาวนกลับมาน่าจะสักประมาณ สามสิบ แล้วล่ะนะ เพราะว่าเราวิ่งประมาณ ตอนนั้นผมวิ่งไปประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วครับ ก็ดูภาพบรรยากาศของ elite มาเราก็เริ่มมีแรงบันดาลใจฮึกเหิมขึ้นมานิดหน่อยนะครับ พอขึ้นโลที่ สิบห้า ครับ พอเข้าถึงโลที่ สิบห้า เราจะเข้าไปที่บริเวณสะพานชลมารควิถีนะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่สวยมากๆ เป็นสะพานที่อยู่บนทะเลอีกทีนะครับ เขาสร้างแยกออกมาจากพื้นดินแล้วก็อยู่บนทะเล แต่ตอนที่เราไปเนี่ยมันก็ยังมืดอยู่นะ ก็ถูกบังคับให้วิ่งไปทางขวามือก่อนนะฮะ ไปที่จุดเริ่มต้นของสะพานนะครับ ก็ไปก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะระหว่างทางที่วิ่งนะครับ ก็จะเจอกับคุณก้อง คุณก้องที่มาทำโปรเจกต์ First Marathoner นะครับ วิ่งมาราธอนครั้งแรก คุณก้องจากไอรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ก็สัมภาษณ์แกคุยกับแกนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สวัสดีครับคุณก้องครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เจ็บเข่านิดๆ
โอ้โห
เจ็บขาหน่อย
ไหวไหม
ๆอ่าปวดท้องนิดหน่อย
ปวดท้องเลยครับ
โอ้ โอ้
วันนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับ
ขอให้จบแบบไม่เจ็บครับพี่
โอ้โห
ครั้งแรกเองครับ
ครับผมสู้ๆนะครับ
เพิ่งหัดวิ่งครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับ
พอถึงเข้ากิโลที่ สามสิบห้า นะครับ ผมก็เจอกับคุณรังช่องคิสดาพอลเจอกันที่เส้นชัยนะครับ ก็มีโอกาสทักทายคุยกันเพราะแกผ่านสนามนี้มา สี่ ครั้งแล้ว ผมเพิ่งมาครั้งแรก ก็รับคำแนะนำจากแกนะครับ ไปฟังดูครับว่าแกพูดอะไรกับเราบ้างนะครับ
นักวิ่งฟูแรก
อ่า
ทุกๆกิโล ได้หนึ่งคนหนึ่งกิโล
อ๋อ อ่า
กิโลถัดพอกิโลถัดไปแล้วเราส่งคนคนคนต่อไปไปแล้ว
ครับ
แล้วผมต้องหาคนคนใหม่มาถ้าหาไม่ได้ผมห้ามข้ามไปกิโลต่อไป
อ๋อ
ผมออกบล็อกบี แล้วตอนนี้ผมลงมาอยู่บล็อก ซี โอ้ยโทษ
ผมไล่ตั้งแต่บล็อกซีค่อยๆไล่ขึ้นมาแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อไล่กันมา อ๋อไม่ไหวแล้ว
ใกล้
ผมไม่มาไม่ไหวตอนนี้ด้วยนะตอนเนินนะดูครับเนิน
ฮะ เนินข้างหน้านี่เหรอ
นี่ใช่
นี่เหรอข้างหน้านี่เหรอครับ
ใช่ข้างหน้าเดี๋ยวจะมีเนินนาจามันจะเป็นโรลลิ่ง
นี่ผมเพิ่งมาสนามนี้ครั้งแรกเลยครับ
ยังโหด อ๋อครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่เลยไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยผมจะเจออะไรบ้างคุณตังมากี่รอบแล้ว
ผมมาครั้งนี้ครั้งที่สี่
เหรอข้างหน้าผมจะเจออะไรครับ
ใช่ เจอเนินครับเนินแบบนี้ครับโรลลิ่งไปเรื่อย
โอเคแล้วมีขึ้นชันกว่านี้ไหมหรือว่าประมาณนี้แหละ
ๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชันที่เขาสามมุกเลยครับแต่ตอนนี้ก็จะขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ โอเค
ตัดกำลัง
อ่า
นะ
แล้วก็ไปบอสใหญ่ตรงนู้น
ใช่ แต่ถ้ามาถึงตรงนี้ผมว่าเดินยังไงก็จบ
ก็น่าจะจบแล้วล่ะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่เส้นชัยนะครับ
โอเค โอเคครับขอบคุณครับคุณปอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งกิโลที่ สามสิบห้า เนี่ยนะครับ เป็นกิโลที่ผมหยุดวิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมมีอาการบาดเจ็บนะครับ ที่บริเวณเข่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าวิ่งไปสักพักเนี่ย คือมันวิ่งแล้วก็เจ็บเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ แปลว่า อาการเราไม่ค่อยดีละ เข่าทั้งสองข้างโดยเฉพาะข้างซ้ายนี่จะเป็นหนักหน่อย ก็เลยตัดสินใจหยุด วิ่งแล้วก็อาศัยเดินเร็วอย่างเดียวตั้งแต่กิโลเมตรที่ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ลากจนจบ สี่สิบสอง เลยนะ ก็ถือว่าเป็นความทรมานมากๆ เพราะว่าแดดก็ค่อนข้างแรงสุดๆ โอ้โห งานนี้แดดแรงจริง ช่วงประมาณสัก เจ็ดโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ ตอนที่เราอยู่บนสะพานชลมารควิถีเนี่ย อากาศยังดีอยู่ แต่พอลงสะพานมาปุ๊บเรียบร้อยครับ แดดรุนแรงมากๆครับ ลมมีนะ แต่แดดก็แรงเหมือนกันนะครับ นั้นผมก็ค่อยๆเดินแบบทรมานทรมานนะฮะ ตั้งแต่กิโลที่ สามสิบห้า นะครับ ไปขึ้นเขาสามมุกก็เดินรัวๆแล้วฮะ เจอน้องลิง เจออะไรพวกนี้เราก็เดินอย่างเดียวเดินยับยับไปเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ จนจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ โอ้โห ก็ทรมานร้อนสุดๆเลยนะ พอระหว่างทางเข้าเส้นชัยเจอนักวิ่งท่านหนึ่ง เป็นน้องเพิ่งมาฟูลมาราธอนนี้ครั้งแรกนะครับ แต่งตัวเป็น เป็นสครีมอ่ะ หน้า หน้าตาเป็นสครีมนะ ไปดูภาพดูภาพ
จะไปฆ่าใครหรือเปล่า
จะไปฆ่าเส้นชัยครับ
อ๋อโอเค
ฟูลแรกด้วยครับ ต้องจบให้ได้วันนี้
เยี่ยมครับ ไปเลย let's go
เออน้องเขาก็น่ารักดีนะครับ สนุกดีก็ชวนถ่ายคลิปอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ สุดท้ายก็เข้าเส้นชัยได้นะครับ เรียบร้อยผมก็จบบางแสน สี่สิบสอง แล้วนะฮะ สรุปแล้วนะครับผมก็เป็นบางแสน สี่สิบสอง finisher นะครับ ด้วยระยะเวลาทั้งหมดนะครับ หก ชั่วโมง สิบสี่ นาที สิบ วินาที ยี่สิบห้า เสี้ยววินาทีนะครับ แต่ถ้ารวมกัน time ด้วยก็จะบวกอีกประมาณกับ สี่ นาทีนะครับ ศูนย์หกหนึ่งแปดสามห้า นะครับ นี่ได้มาแล้วเห็นไหม ดูจากหน้าจอเลย e-bib e-bib นะ เป็น certificate นะครับว่าเราผ่านสนามนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้เรามารีวิวถึงความประทับใจของงานนี้บ้างดีกว่านะครับ ว่าเราไปงานนี้เราประทับใจตรงไหนบ้างนะครับ เรื่องการจัดการของการรับ bib ดีมากเยี่ยมมากนะครับ ใช้เวลาสั้นนะครับ เพียงแต่ว่า รอบๆบริเวณนั้นมัน การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดก็คือถ้าเราสามารถพักได้ที่บางแสนเฮอริเทจเนี่ยก็จะเยี่ยมนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากไปแนะนำหาซื้อ bib วี ไอ พี ไปเลยครับหรือถ้ารู้วันแล้วว่าจะแข่งวันไหนในปีหน้าจองที่พักทันทีนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นลอตโต้กันนะเสื้อบ้างดีกว่า เสื้อ ผมไม่ได้ใส่เสื้องานนี้เลยนะครับ นี่เสื้อของงานนี้ อันนี้เป็นเสื้องาน ดูซิเสื้องานเป็นไงบ้าง เสื้อของงานนี้ คือก่อนหน้านี้จำได้ว่าทุกปีนะครับ งานบางแสนเนี่ยนะครับ จะใช้เสื้อของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Puma นะครับ แต่ปีนี้เห็นว่าเขาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นชื่อ ชื่อ Hype นี่เป็น Hype นะครับ นี่เป็นยี่ห้อนี้แทน Hype ไม่มี Puma แล้วนะครับ นี่เสื้อ งานนี้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะ ไม่ใช่ Puma นะครับ เป็นยี่ห้อ Hype นะครับ ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ Puma มีบริษัท Puma Thailand แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ คนที่เป็นคนดูแล ลิขสิทธิ์ของ Puma ในไทยก็คือบริษัท German Sport and Lifestyle นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีฐานที่มั่นอยู่ที่พัทยาอยู่ที่ชลบุรีอะไรแถวๆนั้นนะครับ เพราะว่า Puma Thailand มาแล้วไง เพราะนั้นเขาจะใช้ชื่อ Puma ในงานอีเวนต์อะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็น Hype แทนนะครับ Hype ก็เป็นเป็นเป็นเหมือน House Brand อ่ะ เป็นแบรนด์ที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะครับ ของทางบริษัทเยอรมัน and Lifestyle German Sport and Lifestyle นะครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายพวกแบรนด์ Adidas แบรนด์ Puma ยังจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ก็ลิขสิทธิ์ของการใช้แบรนด์ Puma จะอยู่ที่บริษัท Puma Thailand ประเทศไทย แล้วก็เสื้อ Finisher อ่า เสื้อ Finisher นี่เป็นแบบนี้ <coughs> เสื้อ Finisher ก็เป็นของ ALTRA นะครับ ของแบรนด์ ALTRA นะครับ จากบริษัท อาร์ เอ็น จี Sport มีหลายๆคนก็มีคอมเมนต์บอกว่าเสื้อในปีเก่าๆมันดีกว่านี้ แต่ปีนี้เป็นแบรนด์ Hype ซึ่งอาจจะไม่ได้รู้จักมากนักนะ ส่วนเสื้อ Finisher เนี่ย ภูมิใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ ALTRA ด้วยมีแบรนด์ชัดเจนนะครับ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะครับ ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องเสื้อก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถัดมานะครับ จำนวนนักวิ่ง หนึ่งหมื่น เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ เยอะจริงๆ แต่ของกินในเรสเนี่ย ในระหว่างทางที่วิ่งนะครับ ผมมีภาพด้วย เดี๋ยวเอาเอาภาพให้เพื่อนๆดู ในระหว่างทางเนี่ย น้ำเกลือแร่ ผมว่าค่อนข้างเต็มนะ คือข้อดีของการวิ่งช้าๆ วิ่งท้ายๆเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่รีวิว เราจะเห็นเลยว่าการจัดการของเขาเรื่องเอ่อพวกน้ำดื่มอาหาร ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ น้ำเนี่ยโอเคมีครบถ้วนเยอะเต็มมีทั้งน้ำเย็นน้ำอุ่นๆ ผม ชอบทานน้ำอุ่นๆ น้ำธรรมดามากกว่าไม่ใช่น้ำเย็น เกลือแร่ก็มี <coughs> น้ำมีทุกจุดทุก สี่ กิโลแรก แล้วก็ทุกๆ สอง กิโลก็จะมีนะครับ เกลือแร่ก็มีมีครบมีสปอนเซอร์แจกนะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างดีนะ ฟูลดีนะครับ มีแจกน้ำ อะมิโนไวทัลนะครับ ก็มีแจกด้วยนะครับ เป็นเจลเติมพลัง มีแจกให้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีแค่ ถ้าผมจำไม่ผิดมี สอง จุดมั้ง นะ ส่วนอาหารที่เขาเคยบอกกันว่าที่งานบางแสน สี่สิบสอง เนี่ยจะฟูลมากๆ จะแบบมีทุกอย่างนะครับ มีหมูปิ้ง มีขนมหวาน มีแตงโม มีกล้วย มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไงในรอบนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันน้อยลงไปเยอะมาก เราไม่เคยไป เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน พอเราไปเห็น เอ้ย มีหมูปิ้งด้วยเหรอ อะไรเงี้ย แต่ก็ยืนรอกันแบบ เมื่อไหร่จะปิ้งเสร็จ <laughs> ยืนรอกันสุดท้ายผมก็ไปเลยนะฮะ กล้วยก็เห็นมีอยู่นะครับ แต่ดูแล้วมันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่อยากไม่กินดีกว่านะครับ แตงโม แตงโมไม่เห็นเลย โค้กเย็นๆหายไป เออมีโค้กด้วยเหรอ ไม่รู้นะ เขาบอกว่าโค้กเย็นๆหายไปนะครับ แล้วก็พวกผลไม้ของหวานเนี่ย แทบจะมีไม่พอสำหรับนักวิ่งนะครับ เอ่อ ตอนที่ผมวิ่งไปผมก็เห็นแล้วนะ มันก็มันก็มีน้อยจริงๆอ่ะ มีไม่ได้เยอะมาก คือส่วนตัวผมไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว สำหรับพวกขนมพวกอาหารอะไรพวกนี้ที่เขามีเสิร์ฟให้นะครับ แต่คนที่เคยมาเนี่ยอาจจะคาดหวัง อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านก็แล้วกัน ใครมีคอมเมนต์ยังไง ใครคาดหวังอะไรกับงานนี้แล้วไม่เจออะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ พอจบงานนะครับ ก็เขาก็จะแจกคูปองมาให้ให้เราไปเลือก เลือกกินอาหารที่ซุ้มนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะ นะคูปองที่แจกนะครับ ก็มีอาหาร สอง ใบนะครับ มีซาลาเปา หนึ่ง ใบ แล้วก็มีน้ำ เอ่อ เป็นเรนองทีมั้ง ก็ผมไปก็ไปแลกซาลาเปามา ส่วนอาหารเนี่ยครับ พวกซุ้มแรกๆอ่ะ ซุ้มที่มันใกล้กับเส้นชัยครับ อาหารก็จะหมดเกลี้ยงเลยนะ แต่ซุ้มหลังๆไกลๆเนี่ยก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็จะเหลือเป็นของที่เล็กๆน้อยๆ เป็นขนมจีบบ้าง เป็นกุ้ยช่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ซุ้มท้ายสุดเลยนะครับ ซุ้มสุดท้ายเลยอ่ะ มันเป็นไก่ย่างเว้ย แล้วมันเป็นข้าวเหนียวไก่ย่าง ซึ่งเหลือเยอะมากๆอ่ะ ตอนผมไปอ่ะ คงไม่มีคนไปแลกอ่ะ เพราะว่ามันไกลนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์น้องๆ สัมภาษณ์คนที่มาร่วมแข่งขันนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับเรสนี้นะครับ ก็ไปลองฟังกันดูครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นยังไงบ้าง ได้โอ้โหนี่ ได้ที่สามด้วยสุดยอดเลย ได้สถิติเท่าไหร่ครับวันนี้
วันวันนี้สามชั่วโมงสามสิบเอ็ดค่ะ
โอ้โห
พี่บอลกี่นาที
อย่าถามพี่เลย เดินตั้งแต่สามห้าโลอ่ะ เจ็บเดินยาวมาเลย ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ฟุกฟุกมาก ๆ เลยวันนี้ใช่ใช่
นี่วันนี้ใส่เป็นตัวอะไรเนี่ย
ลิงไงลิง
คอส อ๋อคอสเป็นลิงเหรอ
ใช่คุณหนูจะมาเอาลิงไงหนูต้องใส่ลิงไว้แบบเอาเลิกเอาชัยเขาเรียก
ได้ลิงด้วยได้ถ้วยด้วยถ้วยด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เยี่ยมครับสุดยอดครับ
ได้ซาลาเปา
เป็นยังไงบ้างน้องแอม
ดีค่ะ เหลือเหลือเข้าเส้น แต่ว่าสะพานสะพานนี่ทรมานมาก
ได้เวลาตาม
ได้เวลาตามเป้าค่ะ
คิงคองอยู่ไหน
ไม่มี ได้สี่หนึ่งเก้าค่ะ คนตัวสุดท้ายได้สามห้าสี่เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ค่ะปีหน้า
รอดูปีหน้านะครับเอาใจช่วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องเตย
โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะทำได้ เป็น full แรกมาราธอนแรกเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
ใช่คิดว่าแบบตัวเองจะทำไม่ได้แต่ว่า เหลือ
งั้นงั้นงวดหน้าต้องไปต่อเลยใช่ไหม
ไปต่อค่ะ
แน่นอนนะเดี๋ยวเจอน้องเตยที่สนามหน้า
ตอนไหน ได้เจอกันที่สนามหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก็จบไปแล้วสำหรับงานบางแสน สี่สิบสอง นะครับ ทีนี้ผมแต่งตัวยังไงไปเออยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าเราเตรียมตัวอะไรไปบ้างนะครับ รองเท้าผมใส่ New Balance Fuel Cell เอส ซี Trainer นะครับ เป็น Super Comp Trainer ใส่คู่นี้ไปก็วิ่งได้ตลอดทางนะครับ เพียงแต่ว่าเราเจ็บเราเลยต้องเดินนะครับ แต่ก็โอเคคู่นี้สามารถจบมาราธอนได้สบายๆแน่นอน แล้วก็มี item อีก item หนึ่งก็คือกระเป๋าคาด กระเป๋าที่เป็นเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะ เป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับ ซื้อมาจาก Decathlon นะ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังดีกว่าว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากครับ งานนี้ผมก็ เน้นเพื่อไปให้จบอย่างเดียวนะครับ ก็ใครเพื่อนๆคนไหนที่ไปงานบางแสน สี่สิบสอง บ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบงานนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ประทับใจหรือไม่ประทับใจตรงไหน ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยว race หน้าจะไปแข่งที่ไหนก็คอยติดตามมาให้ดีครับ แล้วเจอกันที่จุดสตาร์ทนะครับ สวัสดีครับ